พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรานะครับก็จะมาสั่งของมาใหม่นะครับ เพื่อขอเอาไว้แปะฮิตใน TikTok นะครับ ก็จะมีสีเรียง ไม่รอช้านะครับ เสียเวลาเดี๋ยวเรามาทำกันเลย นี่นะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์นะครับ แล้วก็ทำไป นะครับ แล้วก็มาแปะ ตอนที่แปะนะครับ เสียงมันจะฟิน ถ้าสีตัวตั้งมันเริ่มจะหมดแล้วเราก็มาเขย่า นี่ต่อนะครับ เขย่าให้มันตั้งอ่ะ เนี่ยครับ ตั้งหลายอันแล้วก็เอามาจิ้ม